ง่ายเบื้องต้นไปก่อน
เฮ้ย
นะครับ
ไม้ของเจดีเอามากันเนี่ย
ก็
นะคะ ให้เขาดูที่กันนะ
มีไมค์ให้ไหม ไมค์
มีไมโครโฟนไมค์ทองคำฉันไปไหนอะ
เนี่ย นะครับ
ไมค์ทองคำไปไหนวะ
ก็ อันนี้เป็นฮวงจุ้ยจักรพรรดินะครับ เป็นฮวงจุ้ยจักรพรรดิก็
เดี๋ยวอัดให้ก็ได้ฟังเลยเดี๋ยวอัดให้เดี๋ยวอัดให้
อันนี้สร้างก่อนตั้งแต่สร้างตึกนี้ จะไม่ค่อยมีลูกค้าถูกไหมนะครับไม่ค่อยมีลูกค้าตึกนี้นะครับ ก็เป็น เขาเรียกโดนบังหมดเลย นะครับ ในทางฮวงจุ้ยต้องหมิงถางต้องกว้าง หมิงถางคือลานข้างหน้า นะครับลานเขาเรียกลานรับทรัพย์นะอำนาจบารมีลูกค้ากับลานด้านในนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีลานด้านในเลยถูกไหมเปิดประตูเข้ามาเนี่ยแคบเลยนะครับ ด้านหน้าแต่ก่อนมีที่พอมีลูกค้าเข้า เพราะว่ามันยังไม่มีตึกนี้ พอโดนตึกนี้เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วโดนโค้งลงศพของเขาด้วยยกฮวงจุ้ยในที่มองเห็นแต่มันจะเป็นโค้งอย่างนั้นนะแพนกล้องไป ไม่ต้องใช้ไม้ นะแพนกล้องไปมันจะเป็นโค้งลงศพนะครับ มันเป็นอัปมงคลในทางฮวงจุ้ย แล้วมันโดนพิฆาตเสาไฟ นะน่าจะเคยได้ยินถูกไหมครับเนี่ยเขาโดนพิฆาตเสาไฟ แล้วสายใยอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกหนอนสวรรค์ จริงๆผมเรียกมันว่าหนอนนรกเพราะมันไม่ดีนะมันสายไฟระยงระยางอย่างเงี้ยนะมันเป็นอัปมงคล
เออ หมดยังหมดยัง
นะครับแต่แก้ได้นะผมเอา
ไม่มันมีไอ้นั่น
มีการปรับแก้ในทางแล้วตรงนี้คือที่ต้อนรับลูกค้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันจะเดินขึ้นสองทาง มันจะเกิดความแตกแยก คนมาพักบางทีมีทะเลาะกันในนี้ก็มีใช่ไหมผัวเมียนะมันจะเหมือนตึกไทยคู่ฟ้า มันจะมีทางขึ้นสองทาง นะครับ ซึ่งมันผิดฮวงจุ้ย